สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนกับพี่โดเหมือนเดิมในช่องบ่าวโทน ทองพูนแม่น้อยน้องหญิงครับ แดดอีกแล้วครับพี่น้อง แดดอีกแล้วครับ แดดมือที่สาม แดดแบบเข่งๆ แดดแบบบ่ได้ไอ้มี stand-in นะครับ แดดจริงๆ ตัวจริงๆ นี่บ่ได้ใส่นักแสดงแทนนะครับ แดดมื้อนี้ครับ สามมื้อซ้อนแล้วพี่น้องแดด และฝนก็ยามมื้อแลงเนี่ยตั้งท่าว่าสิตกสามมื้อแล้วนะครับ ตั้งท่ามาคือสิตกนี่ ลมฟ้าเหลื่อมแบบแบบแบบเอ้ยเป็นตาย้านนะครับ แต่ว่าก็บ่ตกนะครับ ผ่านไปแบบ เหมือนบ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะนะสำหรับที่รถตู้นะครับ เดินทางไปบ้านแพงนะครับ ไปร่วมกิจกรรมของทางบอสโจเนาะพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงนะครับ เดินทางไปที่บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับ พี่น้องกะไปรอติดตามครับ คลิปวิดีโอทางช่องพ่อเอก พ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ช่องของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็อีกหลายๆช่องครับ มื้อนี้พอการใส่บอมแปมผู้นี้นะครับกะพอนนท์รอติดตามนะครับกะสิได้มีคลิปน้องอุ๋งอิง ออกมาหลายๆคลิปเนาะครับเนาะมื้อนี้หลายๆช่องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ ส่วนทางบ้านนะครับ ทีมหลังบ้านประวันปะนาง ลุงเดียนะครับ ก็จะถ่ายเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางบ้านนะครับ มี เอฟ ซี เดินทางมาบอผู้ใดเดินทางมาแน่ หรือว่าไอ้ดีดีกับลูกๆของเขาเป็นจังไดความแข็งแรงความคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว แล้วก็บ้านพักด้านหลัง สร้างสิเขามาเฮ็ดต่อหรือบ่สิมาเฮ็ดอีหยังแหน่จังใดแบบใด เดี๋ยวทางทีมงานหลังบ้านนะครับ จะอัปเดตให้ชมเป็นระยะระยะนะครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธนะครับที่ เจ็ด สิงหาคมนะพี่น้องอีกบ่กี่มื้อก็วันแม่ละครับป๊อบแป๊บกับวันแม่ วันแม่แล้วก็ครึ่งเดือนนะฮอดวันแม่น่ะก็ซ้ำครึ่งเดือนสิงหาแล้วนะครับ แล้วบัดนี้ เดือนหน้าก็กันยา กันยาก็เปิดวงแล้วปะมันขึ้นเร็วใช่ไหมขึ้นไปขึ้นมาเนาะปิดวงไปแป๊บเดียวไหมครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงปิดวงนะครับ พอปิดวงแล้วก็คือทางนักร้อง และก็ทีมงานแผนกต่างๆเนาะ เพิ่นก็มีกิจกรรมของเพิ่นนะครับ หรือว่าเพิ่นไออยากอยู่ร่วมกิจกรรมกับทางบอร์ดเพิ่นก็อยู่นะครับ เพิ่นมีธุระเพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นนะครับ หรือว่าคนที่ต้องซ้อมก็ต้องซ้อมนะครับ นักร้องก็ซ้อมอยู่ไสก็ได้นะครับ พี่น้อง หางเครื่องก็ต้องซ้อมกันเป็นทีมนะครับ เพราะว่าเห็นไอ้คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ผ่านเข้ามาในโซเชียลเนาะ ผ่านเข้ามาในช่องทางโซเชียลว่า คอมเมนต์เข้าไปว่าไอ้น้องอุ๋งอิ๋ง ประมาณว่าบ่ไปวงเลยบ่ไปบ้านแพงเลย อยู่แต่บ้านประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาซ้อมก็บ่ไปซ้อมประมาณนั้นนะ มาอยู่แต่บ้านประมาณนั้นนะครับ เออก็คือคนเฮามันหน้าที่มันแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่แตกต่างกัน แล้วก็คนเฮาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจุดที่เหมาะ ในจุดที่ถูกวิถูกที่ถูกเวลา เฮาก็สิสามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างนั่นสร้างนี่ได้มากมายนะครับ แต่ถ้าเฮาทำเกินหน้าที่ มันก็มีผลเสียนะครับ หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกหม้องบ่ถูกบ่อน มันก็มีผลเสียนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เฮาดูคลิป ดูคลิปวิดีโอ แล้วเฮาก็สิรู้ความเคลื่อนไหวของแต่ละจุดแต่ละหม้องแต่ละบ่อนว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นทำอะไร แล้วทำไมไอ้เพิ่นถึงเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาสิรู้เลยครับว่าเป็นหยังน้องคือได้อยู่บ้านช่วงนี้ อ่า แล้วเราจะไม่คอมเมนต์แบบนี้ลักษณะนี้เฮาสิบ่ไม่คอมเมนต์นะครับ ถ้าเฮาคอมเมนต์แบบนี้ปุ๊บ เฮาสิกลายเป็นคนโง่ทันที ในสายตาชาวบ้านเฮาสิกลายเป็นคนโง่ กลายเป็นคนที่ไอ้บ่มีความรู้ เอาแต่รู้เจ้าของ เอาแต่ใจเจ้าของประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะคอมเมนต์เรื่องอิหยังต่างๆก็ช่างนะครับ ก็ให้พิจารณาเนาะว่ามันแม่นบ่เฮ้ยถ้าเฮาสิคอมเมนต์ไปจั่งซี้เฮาคิดแบบนี้มันถูกต้องหรือบ่นะครับ แต่ว่าคอมเมนต์มาแบบนี้ก็ดีคือกันครับ มันสิได้มีคนเข้าไปชี้แจง สิได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าให้นะครับ สิได้รู้ว่าอ๋อเฮาเฮาเว้าแบบนี้มันบ่ถูกตัวนี่ มันเป็นจั่งซี้ตัวนี่ อ่า โอเคครับ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามความสมควรตามความเหมาะสมนะครับ ของแต่ละบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนะครับสำหรับผู้ใดนะครับสนใจเสื้อนะครับ เสื้อแบบเจ็ดสีนะครับ ใส่ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีครบทั้งเจ็ดสีนะครับ แบบไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ผู้ใดมาซื้อผู้ใดมาสั่งหรือว่าผู้ใดต้องการนะครับได้ลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งทุกตัวนะครับได้ลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งทุกตัวนะครับเนาะหรือว่าผู้ใดสนใจนะครับจะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับวัตถุมงคลวัดหนองคูนะครับบ่ว่าจะเป็นพระบูชาแบบตั้งโต๊ะแบบตั้งหน้ารถมีนะครับหรือว่าผู้ใดสนใจกาแฟนะครับเพื่อสุขภาพนะครับกาแฟเพื่อสุขภาพทักมาสอบถามบ่าวโทนได้ครับหรือว่าจะเป็นกังนำกูต้าของกังนำเน็กนะครับทักมาสอบถามได้ครับบ่าวโทนจะให้รายละเอียดต่างๆนะครับนี่ส่วนเฟซนะครับเฟซบ่าวโทนจะเป็นรูปโปรไฟล์เสือสีแดงนะครับโปรไฟล์เสือสีแดงนะครับเฟซบ่าวโทนผู้ติดตาม สองจุดแปด หมื่นนะครับผู้ติดตาม สองจุดแปด หมื่นนะครับจะเป็นเฟซจริงถ้าบ่มั่นใจก่อนโอนก่อนทำธุรกรรมนะครับให้โทรฟังเสียงหรือว่าโทรมาเบิ่งหน้าก่อนก็ได้นะครับก่อนโอนเงินเนาะจะได้รับเสือทุกคนแน่นอนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ